คิดใจมาทานต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ มีเลือด ก้อนเลือดนะครับอร่อยมากเพื่อน สุดยอด เดี๋ยวขออนุญาตทานนะเพื่อนนี่แกงเส้นเอาเปลี่ยนใจเลยออกไปสิ เนี่ยเอาเอาไปเล่นไกลๆคุณพ่อที่ทุกพ่อถ่ายนี่นี่โอ้ยพี่จีก็เลยบอกว่าให้ดูอะไรเนาะมันยังไงก็ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้อากาศร้อนอากาศร้อนๆก็ดูแลดื่มน้ำเยอะๆนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับลด คิดใจมาทานต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ มาทานต่อครับเพื่อนๆนี่ครับมา เพื่อนๆได้อะไรทานครับเช้านี้เนาะ อีสานของอุดรนะครับของอุดรนะครับน่าทานมากๆเพื่อนๆสาม ราคาก็โอเคราคาจับต้องได้เนาะอิ่มท้องเนาะได้เยอะ คิดใจมาทานต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ ตลกขบขันเนาะเดี๋ยวเบื่อพรเลยเนาะเดี๋ยวเบื่อพรเลยเนาะพรก็ไม่ตัดต่อทำไปแบบธรรมชาตินี่แหละ ไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะไม่ได้ตั้งทางให้อาหารนะครับมามาทานด้วยกัน โอเคบ๊ายบายพรก็ขออนุญาตนะครับขอให้เพื่อนมีความสุขนะอากาศร้อนดื่มน้ำเยอะๆนะครับชุ่มฉ่ำผิวพรรณก็จะได้ชุ่มฉ่ำสร้างให้สวยงามอยู่นะทำเป็นหลบขมขันเป็นธรรมชาติเพื่อนนี้ ลูกชิ้นได้เยอะมากพอไม่ได้ทำเองนะครับพรอุดหนุนเพื่อนๆข้างบ้านเขาทำเนี่ย ขอบอกนะครับเพื่อนๆสามสิบบาทครับเพื่อนๆดูซิสามสิบบาทนะเดี๋ยวสามสิบบาทเดี๋ยวเพื่อนจะเอาให้ดูนะเดี๋ยวพอจะเอาให้ตลกขบขันเนาะเดี๋ยวเบื่อพรเลยเนาะเดี๋ยวเบื่อพรเลยเนาะพรก็ไม่ตัดต่อทำไปแบบธรรมชาตินี่แหละ ไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะไม่ได้ตั้งทางให้ทานอาหารไม่ได้ก็มีนะครับอากาศร้อนนะพรก็เลยมันนี่ไงนี่ไง จะได้กระกระตุ้นต่อมต่อมน้ำลายกระตุ้นความหิวเนาะเพื่อนๆก็ได้เจริญ อีสานของอุดรนะครับของอุดรนะครับน่าทานมากๆเพื่อนๆสาม ราคาก็โอเคราคาจับต้องได้เนาะอิ่มท้องเนาะได้เยอะขาวนะครับผมดำเพื่อนๆนี่ครับมานะดูสักหน่อยมะพร้าวปั่นหอมสดชื่นครับ เพื่อนเมื่อเมื่อไหร่จะกินสักทีเนาะ <laughs> เมื่อไหร่จะกินสักทีรอแล้ว อืม ให้ดูนะครับ นี่มันเพื่อนสามสิบบาทนะครับก็อุดหนุนเพื่อนข้างบ้านนะครับก็ อุดหนุนการถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะเราเห็นเพื่อนดูนะครับ นี่มันเพื่อนสามสิบบาทนะครับก็อุดหนุนเพื่อนข้างบ้านนะครับก็ อุดหนุนการถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะเราเห็นเพื่อนสร้างให้สวยงามอยู่เนาะทำเป็นหลบขมขันเป็นธรรมชาติเพื่อนนี้ ลูกชิ้นได้เยอะมาก พอไม่ได้ทำเองนะครับ พออุดหนุนเพื่อนๆข้างบ้าน มีน้ำมะพร้าวปั่นหอมขาว ขาวทั้งตัวเลยครับขาว อันนี้ก็อันนี้ก็ขาว อันนี้ก็ขาว อันนี้ก็ขาว ยกเว้นผมนะครับ ผมไม่ขาวกินภาษาบ้านเรากินอ้างเพื่อนเนาะเพื่ออะไรกระตุ้นความอยากความอยากนี่คือความต้องการอาหารหิวเนาะบางคนไม่เจริญอาหารพอเห็นพออาจจะหิวเจริญอาหารคิดไม่มันยังไงก็ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อน อากาศร้อนๆก็ดูแลดื่มน้ำเยอะๆนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับลด เพื่อนเมื่อเมื่อไหร่จะกินสักทีเนาะ <laughs> เมื่อไหร่จะกินสักทีรอแล้ว อืม ทานอาหารไม่ได้ก็มีนะครับ อากาศร้อนนะพอก็เลยมันนี่ไง นี่ไง จะได้กระกระตุ้นต่อมต่อมน้ำลาย กระตุ้นความหิวเนาะเพื่อนๆก็ได้เจริญ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบายจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ใจเลยออกไปสิ เนี่ยเอาเอาไปเล่นไกลๆคุณพ่อที่ทุกพ่อถ่ายนี่นี่โอ้ยพี่จีก็เลยบอกว่าให้ดูอะไรเนาะกินภาษาบ้านเรากินอ้างเพื่อนเนาะเพื่ออะไรกระตุ้นความอยากความอยากนี่คือความต้องการอาหารหิวเนาะบางคนไม่เจริญอาหารพอเห็นพออาจจะหิวเจริญอาหารคิดไม่ เพื่อนเมื่อเมื่อไหร่จะกินสักทีเนาะ <laughs> เมื่อไหร่จะกินสักทีรอแล้ว อืม ตลกขบขันเนาะเดี๋ยวเบื่อพรเลยเนาะเดี๋ยวเบื่อพรเลยเนาะพรก็ไม่ตัดต่อทำไปแบบธรรมชาตินี่แหละ ไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะไม่ได้ตั้งทางให้ อีสานของอุดรนะครับ ของอุดรนะครับน่าทานมากๆเพื่อนๆสาม ราคาก็โอเค ราคาจับต้องได้เนาะอิ่มท้องเนาะได้เยอะ ส่วนร่วมทุกที นะเพื่อนๆมามามาทานต่อ <laughs> เอาสร้างไปตลกกลับไปเนาะเป็นขั้นเวลาไปเนาะเพื่อนๆอืม มีเลือด ก้อนเลือดนะครับ อร่อยมากเพื่อน สุดยอด จะขออนุญาตทานนะเพื่อนนี่แกงเส้น เอาไปดูนะครับ นี่เพื่อนสามสิบบาทนะครับ ก็อุดหนุนเพื่อนข้างบ้านนะครับ ก็ อุดหนุนกันถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะเราเห็นเพื่อน มีน้ำมะพร้าวปั่นหอมขาว ขาวทั้งตัวเลยครับขาว อันนี้ก็อันนี้ก็ขาว อันนี้ก็ขาว อันนี้ก็ขาว ยกเว้นผมนะครับ ผมไม่ครับ อร่อยมากแกงเส้นแกงเส้นผสมข้าวเปียก อันนี้ข้าวเปียกนะครับเพื่อนๆนี่ครับข้าวเปียก เพื่อนๆเคยทานไหมอาหารเช้าของกิน ภาษาบ้านเรากินอ้างเพื่อนเนาะเพื่ออะไรกระตุ้นความอยากความอยากนี่คือความต้องการอาหารหิวเนาะบางคนไม่เจริญอาหารพอเห็นพออาจจะหิวเจริญอาหารคิดไม่ มีลูกก็อย่างนี้แหละเนาะลูกก็ก่อกวนเหมือนเขาติดเป็นข้างกายไปเลยครับนี่นี่ก็ยังเล่นอยู่นะครับ เนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ย จะเสีย มีน้ำมะพร้าวปั่นหอมขาวขาวทั้งตัวเลยครับขาว อันนี้ก็อันนี้ก็ขาวอันนี้ก็ขาวอันนี้ก็ขาวยกเว้นผมนะครับผมไม่ขาวมาทานต่อครับเพื่อนๆนี่ครับมา เพื่อนๆได้อะไรทานครับเช้านี้เนาะทานอาหารไม่ได้ก็มีนะครับอากาศร้อนนะพอก็เลยมันนี่ไงนี่ไง จะได้กระกระตุ้นต่อมต่อมน้ำลายกระตุ้นความหิวเนาะเพื่อนๆก็จะเจริญ มีลูกก็อย่างนี้แหละเนาะลูกก็ก่อกวนเหมือนเขาติดเป็นข้างกายไปเลยครับนี่นี่ก็ยังเล่นอยู่นะครับเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ย จะเสียกินภาษาบ้านเรากินอ้างเพื่อนเนาะเพื่ออะไรกระตุ้นความอยากความอยากนี่คือความต้องการอาหารหิวเนาะบางคนไม่เจริญอาหารพอเห็นพออาจจะหิวเจริญอาหารคิดไม่ขาวนะครับผมดำเพื่อนนี่ครับมา เดี๋ยวสักหน่อยมะพร้าวปั่นหอมสดชื่นครับ เส้นอร่อยมากเพื่อน เพื่อน บางคนไม่เจริญอาหารพรก็มากินมากินภาษาบ้านเรากินอ้างเพื่อนเนาะเพื่ออะไรกระตุ้นความอยากความอยากนี่คือความต้องการอาหารหิวเนาะบางคนไม่เจริญอาหารพอเห็นพออาจจะหิวเจริญอาหารคิดไม่มาทานต่อครับเพื่อนๆนี่ครับมา เพื่อนๆได้อะไรทานครับเช้านี้เนาะขาวนะครับผมดำเพื่อนๆนี่ครับมา เดี๋ยวสักหน่อยมะพร้าวปั่นหอมสดชื่นครับ ส่วนร่วมทุกที นะเพื่อนๆมามามาทานต่อ <laughs> เอาสร้างไปตลกกลับไปเนาะเป็นขั้นเวลาไปเนาะเพื่อนๆอืมตลกขบขันเนาะเดี๋ยวเบื่อพรเลยเนาะเดี๋ยวเบื่อพรเลยเนาะพรก็ไม่ตัดต่อทำไปแบบธรรมชาตินี่แหละ ไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะไม่ได้ตั้งทางให้มันยังก็ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้อากาศร้อนอากาศร้อนๆก็ดูแลดื่มน้ำเยอะๆนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับลด มีน้ำมะพร้าวปั่นหอมขาวขาวทั้งตัวเลยครับขาว อันนี้ก็อันนี้ก็ขาวอันนี้ก็ขาวอันนี้ก็ขาวยกเว้นผมนะครับผมไม่ทานอาหารไม่ได้ก็มีนะครับอากาศร้อนนะปล่อยก็เลยมันนี่ไงนี่ไง จะได้กระกระตุ้นต่อมต่อมน้ำลายกระตุ้นความหิวเนาะเพื่อนๆก็ได้เจริญโอ้ยนะครับ <laughs> เออไปละ ก่อกวนจริงๆครับไม่ได้ครับมานั่งปุ๊บนี่เขานี่ก็จะมามี เพื่อนๆเป็นไงครับสร้างเสียงหัวเราะไปเนาะเส้นอร่อยมากเพื่อน เพื่อน บางคนไม่เจริญอาหารพรก็มากินมา มีน้ำมะพร้าวปั่นหอมขาวขาวทั้งตัวเลยครับขาว อันนี้ก็อันนี้ก็ขาวอันนี้ก็ขาวอันนี้ก็ขาวยกเว้นผมนะครับผมไม่ขาวเพื่อนใครขายดีเราก็อยากช่วยเพื่อนนะถ้าเหมาได้ก็เหมานะครับแต่เราก็อุดหนุนพอ ชื่นใจมาทานต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกเนาะเพื่อนๆก็จะทำให้การกินอาหารได้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะครับบางคนทานอาหารไม่ได้ก็มีนะครับอากาศร้อนนะพอก็เลยมันนี่ไงนี่ไง จะได้ กระตุ้นต่อมต่อมน้ำลายกระตุ้นความหิวเนาะเพื่อนๆก็จะเจริญสร้างให้สวยงามอยู่นะทำเป็นหลบคมขันเป็นธรรมชาติเพื่อนนี้ ลูกชิ้นได้เยอะมากพอไม่ได้ทำเองนะครับพออุดหนุนเพื่อนๆข้างบ้าน เพื่อนเมื่อเมื่อไหร่จะกินสักทีเนาะ <laughs> เมื่อไหร่จะกินสักทีรอแล้ว อืม ออกเนาะเพื่อนๆก็จะทำให้การกินอาหารได้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะครับบางคนส่วนร่วมทุกที นะเพื่อนๆมามามาทานต่อ <laughs> เอาสร้างไปตลบกลับไปเนาะเป็นขั้นเวลาไปเนาะเพื่อนๆอืมครับ อร่อยมากแกงเส้นแกงเส้นผสมข้าวเปียกอันนี้ข้าวเปียกนะครับเพื่อนๆนี่ครับข้าวเปียก เพื่อนๆเคยทานไหมอาหารเช้าของโอ้ยนะครับ <laughs> เออไปละ ก่อกวนจริงๆครับไม่ได้ครับมานั่งปุ๊บนี่เขานี่ก็จะมามีใจเลยออกไปสิ เนี่ยเอาเอาไปเล่นไกลๆคุณพ่อที่ทุกพ่อถ่ายนี่นี่โอ้ยพี่จีก็เลยบอกว่าให้ดูอะไรเนาะมาทานต่อครับเพื่อนๆนี่ครับมา เพื่อนๆได้อะไรทานครับเช้านี้เนาะ เดี๋ยวมาทานกันเนาะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาทานต่อนะครับผมเพื่อนๆทานต่อก็จะมีเสียงเหมือนคนทำงานนะครับมันจะเป็น